กดติดตามครับตลาดนัดโคกระบืออำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ วันนี้ขายดีครับนะครับ ขายดีดีนะครับ วัวขายดีครับครับ ราคาก็มีเวียงเวียงอยู่นะครับ ราคาก็มีเวียงเนี่ยอยู่นะครับ เอา วัวอ้วน สูงร้อยสี่สิบห้า
ถามแต่ตีห้าพุ่น ตอบแต่ตีห้าพุ่น
วันนี้เวียดนามก็ซื้อเพดานต่ำนะครับ <laughs> ครับ เวียดนามซื้อถือนะมื้อนี้นะครับ ซื้อสูงสุดมื้อนี้สามหมื่นนะครับ สามหมื่นพันนะครับ ใส่ร้อยห้าสิบห้าบวกร้อยหกสิบกับสามหมื่นพัน อ้วนๆนะ ร้อยนี่ก็ห้าพันนะพี่น้องสตาร์ทห้าพัน ห้าพันห้าพันห้า อืม อืม ปลาว่าอยากหกพันสามนะ คนซื้อว่าบ่แม่นบ่แม่น <laughs> นะเบิ่งเพิ่นสิให้เต็มที่ก็ห้าพันนั่นแหละ ครับสิให้กันแค่ห้าพันนั่นนะครับ สิเอาหกพันสามว่าบ่แม่นบ่แม่นซั่นนะครับ เอามื้อนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับอยู่ที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ บรรยากาศจ่ายเงินก็มีทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ ร้อยเนื้อสูงร้อยสี่สิบห้าก็นะครับหมื่นปลายสองหมื่นนะครับสองหมื่นสองสองหมื่นสามนะครับ อยู่ประมาณหมื่นแปดถึงเก้าสามนะครับ เอาละ
สิ่งว่าไหนเข้าใจว่า
หัวใจ หมื่นสี่ แม่ แม่แยกลูก สูงร้อยสามห้านะครับ สิบสี่ หมื่นสี่หมื่นสี่พี่น้องครับ ปากเป็นยางเหล็มนะ ครับ ย่อนแสงหน่อยนะครับ งัวงามหาสิบเจ็ดเป็นมา
สองเที่ยแล้ว พ่อเอ็มอะไรก็กระบุตายก็ได้ว่า หกพันเนี่ยมันมาสามสี่เที่ย
หาสิบเจ็ดนะนะ
ไปที่ห้องลาย
เป็นได้กันเนาะซื้ออีหลีตัวนี้ โอ้ โอ้เป็นได้ขายหรืองัวโคมหาหมื่นเจ็ดก็ได้ขายนี่ แม่มันส่งลูกงามนะกล้ามเนื้อสวยนะครับ
พ่อหรอวะ ไอ้โจ
เปิดไว้ห้าสิบเจ็ดมื้อเช้านะครับ งัวงามงัวโคมใหญ่นะครับ ได้กันรับไปไหนครับ
ห้าสิบ
ห้าสิบซื้อกันแล้วนะครับมื้อเช้ามันเปิดไปห้าหมื่นเจ็ดนะครับต่อลง <laughs> นั่นนะครับ
แม่นจ้ะ เปิดไว้ห้าหมื่นเจ็ด
ห้าหมื่นเจ็ดหมื่นนะครับ ซื้อกันห้าหมื่นนะครับห้าหมื่นเพียง แต่ว่าลูกงามนะครับลูกงามอยู่ดีแม่น เบิ่งเขาแล้วก็ลูกแรกนะ
ลูกแรกพร้อม
ลูกแรกเขา
มีใบให้พร้อม
มันมีใบ
มักลูกมันนี่ล่ะ แขนดีนะ
กล้ามเนื้อมันสวยหนังหนาดี ได้แล้วนะครับห้าหมื่น มื้อนี้ งัวเลี้ยงก็ได้ขายนะครับงัวเนื้อขายออกหลายร้อยนะครับมื้อนี้นะครับ เวียดนามซื้อคอกใหญ่ซื้อร้อยขวม ครับ งัวหู ครับ ครับทักทายนะครับทักทาย <laughs> คุณพ่อมันก็ทายเพิ่นแล้วขายแต่เช้า
สวัสดีครับวันนี้เช้าวันอาทิตย์ที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหก
อีเล่แยกลูกครับ ค่าจักบาทนะครับ
สิบเก้าห้าร้อย
หมื่นเก้าพันห้าร้อย หมื่นเก้าห้าร้อยพันนะครับชาโลเล่แม่แยกลูก ลูกประมาณสามสี่ตัวเนี่ยลูกสาม เขามันบีเบิ่งบ่ออก ครับ หมื่นเก้าพันห้าร้อย สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดสามสาม
ศูนย์แปดสามสาม
สี่หนึ่งหนึ่ง
สี่หนึ่งหนึ่ง
เก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้ามันสนใจโทรมาสอบถามมึงนะ ครับ ชาโลเล่มันเอา เอฟ ซี ก็ถามหาชาโลเล่เรื่อย ครับขอบคุณครับผม
น้องโอม
แมน
โอม
เอา
น้องเปรม
ยิงยิงแท้แต่โป้มือใหญ่มากค่ะ
บอกครับ
<laughs> ผู้สาว
อ้าวออกกล้องกันนะน้องเปรม
ผู้สาวขายงัว
ไม่เห็นคนงามบ่ได้เลย ไปเร็วแต่เลย <laughs> ได้ง่วงมาบ่ล่ะ เออบ่งว่าให้ทันว่าน้องโอมเนาะเป็นโคมตัวนี้แม่ลูกตัวนี้
นะครับ เอา งัวผู้สาว
ปลอมปลอม
เอาไหมครับ
งัวผู้สาว
<laughs>
อันนี้ลูกตัวที่เท่าไหร่สองบ่ลูกโอมโอ้ตัวที่สองเป็นตัวผู้เนาะ
ลูกตัวที่สองนะครับ
แม่เป็นกันเม็ดสี่สิบบวกคนละเนาะ เป็นลูกตัวที่สองลูกตัวผู้นะครับงัวเลี้ยงเด้อ ของน้องโอม น้องโอมนี่นะ กาฬสินธุ์นี่นะ ขาถกขาถอนนี่บ่ได้เนาะน้องโอมเนาะ เป็นจะเลี้ยงเนาะ ราคาเด้น้องโอมเป็นไงล่ะบัดนี้ ห้องไว้ซื่อๆ สองหมื่นถ้วน มองขายนี่บ่ฮอดดอกต่อเอาเด้อ <laughs> แม่นบ่กับปอม
แม่ลูก
ต่อได้ครับต่อได้ทั้งคนสวยนี่
แม่ลูก แม่ลูกลูกผู้นะครับ สองหมื่นนะครับ ร้อยสี่สิบห้าบวก
ชบเอาบัดนี้ โฮมที่สองกับปลอมบอกโฮมที่สองมาเนี่ย
ครับ ครับ
น้องโอม โฮมนี้อีกบอก แม่นจ้ะ อันนี้ลูกตัวที่ไหนน้องโอม ลูกตัวที่สาม ไทยกันนะวันนี้ ที่สามแล้ว
ครับ
เป็นลูกตัวเมียหรือตัวเถิก
แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับ
ไม่ใช่
ครับ
เป็นลูกตัวเมีย
อ่า ลูกตัวที่สามนะ สูงประมาณร้อยสี่นะครับร้อยสามห้าบวกร้อยสี่สิบนะครับ เอา
เดี๋ยวก็ยังไม่หา ลูกตัวเมียเท่าไหร่น้องโอม
สองหมื่นสามพันห้าร้อย
ต่อรองได้
ครับ
ต่อรองได้ เราไทยได้หมดเลย
อยู่ใส่ไอ้
เบอร์โทรน้องโอม
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
แปดหนึ่งสามศูนย์
แปดหนึ่งสามศูนย์
สองหกหนึ่งเอาพี่น้องครับสนใจต้องมาสั่ง
สองหกหนึ่งห้าโอ้ยว่ากับมวนบ่เนี่ย
นะครับ
เอา
เอางัวคนงาม
เอามาต่อเด้อมาต่อเอา นี่ใส่ละน้องเปลี่ยนมาใส่ละบ่
เอาเอา
คนไรกวกมากกว่า
เอา
เอา
นะ
มันไรกวกก็บ่มา
โอ้ยคนสวยมาแอนคนรออยู่อีกวัน
ผู้สาว ผู้สาวมันห่วง สนใจขายงัวเลยผู้สาว งัวหูเพิ่นได้กันแล้วมั้งเพิ่นได้กันแล้วมั้ง อืม นะครับ มื้อนี้บรรยากาศคึกคักนะครับ โอ้ย งัวเลี้ยงก็ได้ขายหลายนะครับมื้อนี้นะครับงัวเลี้ยงก็ได้ขายหลายนะครับ วันอาทิตย์นี่ชาวบ้านพา ลูกเต้ามา หาซื้องัวเลี้ยง ว่าให้ พันหาว่าย แม่นี่นี่ ว่าซื้อกันพันหาเลย โอ้งัวให้เด้ พันหา สามสิบสองนะครับ สามพันสองสันนะครับ ซื้อแล้วนะครับ ตัวนี้น้อย โอ้ โคมงาม <laughs>
ป้าก็ได้ดอก มาหัว
แต่ว่าบรรยากาศมันนี่คึกคักแน่นะครับโอ้แดดมันแห้งครับมุมใดไปมุมใดก็บ่ถือ บ่ทันเวียดนามดอกพี่น้องนะครับว่า เวียดนาม สัตว์เกี่ยงตับเลยมื้อนี้นะครับ นะครับ เวียดนามสัตว์เกี่ยงตับในท่านี่โอ้ ซื้อขายกันคึกคักอยู่นะครับ เดี๋ยวมิ่งก็สิขอตัวกลับบ้านนะครับ งัวใหญ่ครบละห้าหมื่นขายอยู่นะครับ ครบละห้าหมื่นก็ได้ขายมื้อนี้ ครับ นะครับร้อยน้อยก็หนุ่มน้อยสาวน้อยสูงร้อยสิบห้าบวกร้อยยี่สิบกันนะครับ ห้าพันหกพันเจ็ดพันนะครับ มื้อนี้ราคายังผันผวนอยู่นะครับราคายังผันผวนอยู่นะครับ เพดานต่ำกว่าเมื่อวานนะครับ เพดานต่ำกว่าเมื่อวานนะครับ เพดานสูงสุดตัวเมียขายออกมื้อนี้สามหมื่นพันนะครับ เมื่อวานได้สามหมื่นสามอยู่เอ่อวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ได้สามหมื่นสามอยู่นะครับวันอาทิตย์ได้สามหมื่นพันนะครับ ใส่ใหญ่สุดนะครับร้อยเนื้อใส่ร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับ ตัวผู้สี่หมื่นก็ยัง ตัวผู้สี่หมื่นก็นิ่งนะครับ ครับร้อยห้าสิบนะครับเปิดมาสี่หมื่นงัวขามสามนี่อยากนิ่งนะครับ ฝืออืดจังหน่อยนะครับงัวขามสามอืดจังหน่อยนะครับ นะขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับรายนี้มิ่งสิบนะครับ แต่ว่าขายดีนะครับมื้อนี้นะครับเปอร์เซ็นต์ขายออกหลายนะครับเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ดอกมื้อนี้นะครับ ครับ ขายดีคักนะครับมื้อนี้นะครับได้ขาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ อ่ะ เจอกันมื้ออื่นนะครับ ก็โคมแม่ลูกก็ หมื่นปลายสองหมื่นนี่ก็ พ่อเลี้ยงนะครับ นั่นงัวแม่นั่นลูก กำลังออก นะครับน้ำน้ำเมือกกำลังออก พร้อมผสมนะครับ สองหมื่นน้อยๆนะครับ งัวสาวก็ หมื่นหมื่นสองนะครับงัวสาวส่วนมากได้ขายหมื่นสองนะครับ งัวเลี้ยงนะครับงัวสาวเนี่ยสูงร้อย สูงร้อยสามห้านะครับร้อยสามสิบร้อยสามห้าส่วนมากได้ขายหมื่นสองนะครับ บางตัวก็มีเปิดมาหมื่นห้าหมื่นหกอยู่นะครับตัวกันนิ่งนะครับ ส่วนมากจะได้ขายหมื่นสองนะครับ งัวสาวหน่อยนะครับ เนี่ยกำลังงามๆนะสาวน้อยรอเลี้ยงนะครับ อ่ะ เจอกันไล่นานะครับ
นะคะ อ่ามีห้อยเพิ่น เพิ่นผูกล่อไว้ถานะคะเอ่อแม่นางเนาะค่ะ